ต่อไปเราจะมาระบายสีกันค่ะ โดย รู้ไหมเอ่ยว่ากล้วยสุกเนี่ยจะเป็นสีอะไร สีเหลืองใช่ไหมคะ เราจะระบายกันสีเดียวไหม ไม่ เพราะว่าครูหมิวมักจะสอนให้เด็กๆระบายอย่างต่ำสามสีใช่ไหมคะ เราก็จัดมาเลยค่ะ สีเหลือง สีส้มเพื่อเพิ่มความเข้มของสีเหลือง แล้วก็ครูหมิวจะใช้สีน้ำตาลค่ะ เพื่อเพิ่มเพื่อเพิ่มความเข้มให้กับสีส้มนะคะ มันก็จะออกเป็นกล้วยสุก สุกมากๆ ก่อนที่จะระบายสีนะคะ เด็กๆอย่าลืมเหลาดินสอให้แหลมแบบนี้นะคะ แหลมแบบพอดี เพราะว่าเวลาที่เราระบายสีอะค่ะ เราจะได้ระบายได้ง่าย แล้วก็ระบายได้สวยด้วย อ่ะ เริ่มแรกเลย สีอ่อนค่ะ ก็คือสีเหลือง สีกลางก็คือสีส้ม สีเข้มก็คือสีน้ำตาลนะคะ นี่จะเรียงกันเป็นแบบนี้ ต่อไปเด็กๆก็ระบายสีเหลืองไปก่อนเลยค่ะ ระบายให้ทั่วตัวกล้วยเลยนะคะ ห้ามระบายออกนอกเส้นนะคะอ่ะพอระบายสีเหลืองจนทั่วแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ระบายสีที่สองก็คือสีส้ม แต่เราจะไม่ไม่ระบาย ทั่วเหมือนกับตัวสีเหลืองนะคะ ให้ระบายตามนี้ค่ะ ก็คือเป็นไล่น้ำหนักอ่อนกลางเข้มค่ะเด็กๆสังเกตดูว่าคุณครูจะระบายสีส้มจนมาถึงเหลี่ยมตรงนี้เท่านั้นนะคะ เพราะว่า เพราะว่าตรงเนี้ยค่ะ มันจะไม่ค่อยโดนแสง มันก็เลยจะสีเข้มกว่าด้านนี้นะคะ อืม แล้วพอเสร็จปุ๊บ เสร็จลูกนี้เสร็จ ครูหมิวก็มาระบายลูกนี้ต่อค่ะ โดยระบายถึงแค่เส้นตรงนี้นะคะเสร็จแล้ว ทีนี้ตัวนี้นะคะ เราก็ระบายสีส้มมาทั้งหมดเลย ต่อไปเราจะใช้สีน้ำตาลนะคะ ในการระบายให้สีส้มมันเข้มขึ้นค่ะ เราจะใช้วิธีการตวัดนะคะ เป็นวิธีการตวัดแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวคุณครูทำให้ดู เป็นการตวัดแบบนี้ค่ะ ไม่ใช่แบบนี้นะคะ ตวัดแบบนี้ค่ะ เพื่อให้เอ่อเส้นมันเนียนขึ้นค่ะ เด็กๆจะระบายพื้นหลังเป็นสีอะไรก็ได้นะคะ แต่ต้องไม่ใช่โทนสีสามสีนี้นะคะ สีอะไรก็ได้